อ่านดูข้อความที่เคยบันทึกไว้ข้างในสมุดเล่มใหญ่สีเทา อ่านดูเรื่องราวของเราอ่านทุกคำทุกตอนเหตุการณ์ครั้งก่อนคราวนั้น ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กันรักที่เราใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา ซึ่งในคำพูดจาสื่อภาษารักกันรักคือเธอและฉันและความเข้าใจ จดจำข้อความขึ้นใจอ่านซ้ำมาซ้ำไป ไม่มีเรื่องใหม่เหมือนเดิม แต่ใจนั้นอยากเขียนเติมจากเรื่องเดิมว่าเราอยู่เคียงเช่นเก่าคราวนั้น ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กันรักที่เราใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา ซึ่งในคำพูดจาสื่อภาษารักกันรักที่ให้เธอนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงฉันอ่านถึงตอนที่เราต้องจากกันไป เพราะเธอต้องทำตามผู้ใหญ่ เราถูกกีดกันแต่ฉันเข้าใจปล่อยเธอจากไป ฉันอ่านถึงตอ นที่เราต้องจากกันไป เพราะเธอต้องทำตามผู้ใหญ่ เราถูกกีดกันแต่ฉันเข้าใจปล่อยเธอจากไป พลิกไปหน้าสุดท้ายตรงซ้ายมือมีข้อความพิเศษ ตีกรอบเอาไว้ หกคำนั้นอ่านว่าเราจะรักกันจนตาย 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 จะรักกันจนตาย
ทุกคราวที่เรา ได้เจอกันนั้น ฉันแสนสุขใจ เฝ้าแต่นับเวลาที่ผ่านเมื่อไรจะถึงวันที่เฝ้ารอวันนี้ แต่ว่าเวลาที่หมุนผ่านไป มันบังคับให้เราต้องไกลกันอีกในไม่ช้า ก่อนทุกสิ่งจะไม่อาจย้อนกลับมาฉันอยากจะขออะไรสักอย่างก่อนจะตาย ไหม
โปรดเธอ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 
ขอให้ช่วงเว ลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้เป็นความทรงจำที่จะไม่ลบไปจากใจ อยากขอให้เธออยู่ นานนานได้ไหม เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุด ของฉัน ทุกสิ่งรอบกาย ในวันนี้ ดูช่างสวยงาม แต่ไม่มีภาพใดที่สวยเกินกว่า ภาพเธอคนนี้ในช่วงเวลาตอนนี้ แต่ว่าเวลาที่หมุนผ่านไป มันบังคับให้เราต้องไกลกันอีกในไม่ช้า ก่อนทุกสิ่งจะไม่อาจย้อนกลับมาฉันอยากจะขออะไรสักอย่างก่อนจะตาย ไหม
โปรดเธอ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 
พี่ตูนสวัสดีสวัสดีครับโอเคครับ
ขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้
อร่อยป่ะครับ ไม่อร่อยเลย โอ้ดีมีอะไรบ้างเนี่ย โอเคโอเค
เป็นความทรงจำที่เธอไม่ลบไปจากใจ
พี่ปูอ่ะพี่ปู พี่ปูนี่กินตุ้ยตุ้ยเดี๋ยวเลย
อยากขอให้เธออยู่
พี่เทน
นาน
ปะ อร่อย ไม่ไปถ่ายกูก่อน
มา
โอ้พี่อาร์มซดซูชิอย่างเดียวเลย ไปไกลๆได้ไหม โอ้แรง พี่จอนนิ่งพี่จอนนิ่ง เออแสงที่สวยป่ะ พี่เทนป่ะเดี๋ยว นี่ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ นี่ครับ โอเคนะ อันนี้ยิมยูโดนะ โหสุดมอใหญ่เว้ย ต้มไปแล้วเนี่ยผักอ่ะ
เวลาทำไงเวลาถ่ายถือไว้เลยใช่ป่ะ
เนี่ยอัดแล้วเนี่ย
อ๋อ มาครับเรามาดูพี่แมวเหมียว กินผักกันนะครับ
โคตรเยอะอะ
ผักเยอะมากครับรู้สึกจะเป็นแต่ผักกาดนะไม่ค่อยมี
เฮ้ยโอ้
อะไรมันเป็นผักกาดเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเอาต้องเอาผักบุ้งด้วย เออ
เฮ้ยกูต้มเป็น3
รอผัก
ชามนะเว้ย
สามชามเอาเลยนะผักกาด เหลือผักกาดเยอะแยะมากสุดยอดมาก
นี่1 2 3
นี่สามชามมาดูครับชูไงวะ
ซูมเนี่ยซูม
อ๋อโอเค ซูมอีกรอบซูมอีกรอบซูมอีกรอบ เนี่ยครับชาม
นี่อันนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก่อน
นี่มาลองดูครับพี่เดี๋ยวเราจะกินแล้ว
ไม่มีช้อนหรอวะ
ไม่มีช้อนไม่มีช้อนช้อนมีไหมไม่มี เนี่ยช้อนผลไม้อ่ะเอา หา ช้อนไม่มี เอาละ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 ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปซูมเข้าไป กินอ้อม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 ได้รสชาติความอร่อยมาก สุดยอดมากเป็นผักมื้อแรกที่ได้กินผักเพื่อนุ้งเบลนะครับ ถามความรู้สึกก่อน
ขอช้อนพี่ก่อนเลย
ช้อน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 
ช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ไหนไม่รู้ครับ
ตามเลย ไอแม็กก็ ช้อนหายไปไหนวะ พูดได้เลยพูดได้เลย
เอาแล้วมาแล้วครับช้อน มาแล้วช้อนมาแล้ว
ตักตักโอเคนะ
โอเคโอเคโอเคเอาเลยรอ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 เลย
จะเข้านะ
อ้าวงำไปแล้วครับ อร่อยมากครับ
ได้ได้
เหนื่อยครับลำบากใจต้องดื่มน้ำซะหน่อย ดื่มน้ำไป
ไม่จะตักผักเพิ่มไหม
ฮะ
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มีผักมีผักมีผัก สังเกตที่ไม่เหมียวนะครับ ไม่ใช่น้ำใสนะเป็นน้ำต้มยำนะครับ
ต้มยำเห็นกินน้ำนะ
มากินน้ำใส
ไม่กินต้มยำอ่ะอร่อย
เป็นคนน้ำใสใจจริง
นี่ เฟกก่อนเฟกก่อนอันนี้ทุกคนทุกคน
เฟกอะไร
ผมไม่ได้เฟก
นะเฟกทำไมมีอะไร มันมีอะไร
จะเอาผักเพิ่ม
อ๋อจะเอาผักเพิ่ม หยิบมาแล้วครับผักกาดผักกาดหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วโอ้โหสุดยอดมาก
นะ
ทำเพื่อใครวะเนี่ยทำเพื่อน้องเบลนี่เองอ๋อ ถ้าไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวหลังจากน้องเบลไปก็
รอต้มก่อน
เราต้มก่อนเราต้มก่อนไอ้คนที่ต้องหิวข้าวนะเฮ้ย
ถือไว้ก่อน
หิวนะ
กี่นาทีแล้วอะ
เท่าไหร่แล้ววะ15 นาทีแล้วเหอะ
15 นาทีครบ20แล้ว
โอ้ยชีวิตกู
อัพนานแล้ว ไปอย่าเขียนครับนาน
20 นาที
ถ่ายพี่ทันมั่งถ่ายพี่ทันมั่ง
20 นาทีไฮเด็ดถ่ายพี่ทัศน์พี่ทัศน์ไม่กินผักเลยพี่ทัศน์เดี๋ยวน้องเบลงอนนะพี่ทัศน์
ซุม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 มอ
พี่ทัศน์
ซุมมอซุมมอ
พี่ทัศน์ไม่กินผักเลยโอ้ แย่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 
โนโนโนมีคนแอบถ่ายแล้ว
มีคนแอบถ่ายนะใครยูโดยูโด ยูโดกับยิมมาจากกันไป กินอะไรกันเนี่ยฮะ เอาไม่เอาต่อ
เยอะจังวะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด จะยัดเข้าปากอีกคำที่สอง ไปชามที่สองสิ
สาม
สามแล้วอ๋อสามแล้วเอาแล้วก่อน
อ่ะ
เอาไปเลยอ้ามงำไปเลยครับมีแต่ผักกาดครับ <laughs> ไม่เห็นมีผักบุ้งเลยเนาะ ทำไมกินแต่ผักกาดเนาะ อยากให้กินผักบุ้งนะเนี่ยอ๋อ
ยังไม่กินนะ
โอ้
ยังไม่กินนะในหม้อในหม้อ
มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะมันฉายไม่ชัด
ปลา ดูในหม้อยังไม่มีเนื้อเลย
อ๋อ อ๋อ ยังไม่มีเอ้า
ไปดูในหม้อถ่ายหม้อเลย
โอ้ยถ่ายหม้อซูมมันไม่ชัดหม้อมีแต่ผักหม้อมีแต่ผักผักกับต้มยำยังไม่ได้กินเนื้อเลยโอ้ยทำเพื่อนุ้งเลยนะเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด4
เออยังไม่กินเนื้อเลยเนี่ย
นาทีแล้วจะ15แล้ว
10 นาทีพอ
อ๋อ ตักผักตักผักตัก
หมดนี่พอนะ
อ๋อหมดนี้พอนะ ให้เวลาทำใจก่อน เอากลับมา โต๊ะนี้นะครับ โต๊ะนี้ล่อไปโอ้โหสูงไปหลายอะไรวะ6-7 ชามแล้ว เทียบกับอีปูตูนแน่แม่งแดกยังไม่มีสงสัยอะไรเลย แน่กินจะมีความสุขหนีแอนมากินอันนี้ก็หนีเมียมากิน
สุดยอดอ่ะ
นี่มันคือตัวอะไรซูมไว้ก่อนมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรวะ
กุ้ง
กุ้งแล้วนี่อะไรเนี่ย ไอเนี่ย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 
ปูอัด
หมดนะ
อลาสก้าสุดตีน
ทำไมกูไม่ได้กินวะ
โง่ไง
<laughs> ใครแกล้งกูวะ โอ้ นี่มาดูหัวกิวครับหัวกิวไม่ได้แดกอะไรเลยถือกล้องอย่างเดียวโอ้หิวอ่ะย้อนกลับมาดูโต๊ะแมวเหมียวกัน ย้อนกลับมาดูโต๊ะแมวเหมียวนะครับ
ตังหมดแล้วนะ
ตักหมดแล้วอ๋อหมดแล้วอู้เยอะๆมากมีแต่ผักเลยชีวจิตจริงๆชีวิตนี้
ดู
มา
ซูมจานก่อนซูมจานก่อน
ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป
มีอะไรมา
เยอะมากครับนี่เห็นนี่ไม่มีเนื้อนะมีแต่ผักนะแต่กล้องมันไม่ชัดแค่นั้นเอง
กล้องไม่ชัดเหรอ
ก็ดูดิมันชัดป่ะล่ะซูมเข้าไป
เออจะซูมทำไมถอยออกมา
เห็นไหมมันไม่ค่อยชัด
เออนั่นแหละ นี่เนื้อยังไม่ลงเนี่ยเนื้อยังไม่ลง
เนื้อยังไม่ลงเนื้อยังไม่ลงโอ้เดี๋ยวหลังจากกินผักเสร็จก็จะเนื้อยาวเลยไม่ต้องกลัว งับเข้าไปงับไปงับอ๋อมีความสุขมากฟิเนเล่เลยชีวิตนี้ พี่แมวซอกกาวครับ
เดี๋ยว ร้อน
พี่แมวซอกกาวบอกว่าร้อนจัด ต้องดื่มน้ำหน่อยตามด้วยน้ำโออิชินะครับ เอาไปเติมน้ำไปเติมน้ำด้วยไปเติมน้ำด้วย
หมด
มื้ออาหารเรามีน้ำเก๊กฮวยน้ำส้มแล้วก็โออิชินะครับมีน้ำแข็ง มีน้ำพิเศษด้วยนี่น้ำกระเจี๊ยบอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเขาไม่เอานี่มีชาร้อนด้วยชาร้อนด้วย
ไม่เอา
เต็มแก้ว
เมื่อกี้แม่งโคตรร้อนเลย
ต่อ
เอาใหม่เอาใหม่ เข้ากล้องเข้ากล้องโอเคสาม
สามอ่ะต่อ กูจะได้
เห็นหิวยัง
สุดๆแล้วเนี่ยโคตรหิวเลยเนี่ย
หิวไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมึงหมดเวลา
ฮะ
เดี๋ยวหมดเวลาไม่คุ้มกินอ่ะ
เออหมดเวลาไม่คุ้มกินเอาไปเลยพอนแล้ว
รีบกินนะไอ้
ใช่สิ เสร็จยังเร็วเร็วเร็วสักอย่างสักที
ร้อนมา
โอ้ยมึงเห็นใจคนจะกินมั้งเหรอ
เอาเร็ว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 
ยังไงครับพี่แมวเหมียว คำสุดท้ายไหมจะคำสุดท้ายแล้ว จะคำท้ายแล้วจะคำท้ายแล้ว
เนาะ
โอ้ยเพื่อนมึงจะได้กินแล้วเพื่อนมึงจะได้กินแล้วกูดีใจมาก
น้ำตาไหล
ทำไมมัน11 นาทีวะอ๋อถอยหลัง ไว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 
สุดท้ายนะ
แนวตั้งแนวตั้งมั่ง
ดูซูมมาซูมมา
ไม่ต้องซูมแล้วนี่แหละ เอาเลยรอเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตืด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 อ้าวหมดแล้วครับโอ้ยดีใจ หัวคิวได้แดกแล้วมึงเอากล้องไปเลยไปกูเมื่อยแล้วไปแล้วหมดแล้วเผ็ด
เออก็ได้กินหมดแล้วนะ พี่นัทเชื่อปะแมวกินหมดแล้วนะโอเคนะพี่
โอเค
ดูนะ ส่วนพี่ทัศน์กำลังกินผักนะงั้น โอ้ยน้ำตาไหล บอกตรงโคตรร้อนเลย โอ้ยน้ำมูกไหลเลย โอเคนะ สำหรับการกินผัก ครั้งนี้ เนาะ งั้นกินต่อละ เอ้ย